นอนตีด่ะนี่มันนี่
มาเด้อพี่น้อง สบายดีติด ฮอตซองบ่อาจคืออีแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วก็นอนตีพึ่งด่างให้ลมพัดลมเป่าโวโวอยู่ดีกว่า
เฮ็ดบ่อยากอยากกินหอยนางว่ะ
ไปอยู่คูมือคูเว้นไรมันเมื่อยอย่าไปลายมันเมื่อย
บอกไผ
บอกเจ้าของ แล้วบางตีนแตกอีแหละตะกี้ตีนงามงามมันแตกเลย
ไปได้แล้วว่า อันหมู่บ่มาจากเตือนไปก่อนแล้วซ้อนแว่งแว่ง หมู่เอิ้นหาแล้วก็บ่ได้เห็น
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อกินข้าว
เออ
บวชเป็นคืนเลย มันเป็นไหวเป็นคืนมา
บอกกินมาแต่คืนนี่
ห้อยนี่มันกินเพิ่มเพิ่มอะไรก่อน เขาเบิ่งว่าไข่มันมาคูนเพิ่มเพิ่ม
แล้วค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยไฟมา
นี่เยอะนี่ นี่ไข่
โอ้
นี่
กระดาษเช็ดก้นนั้นอาจจะบอก ช้อนอะไรแน่กระดาษเช็ดก้นอ่านนะ
แซ่บบ่ บ่มี
ห่อนดิ
แซ่บอยู่
คมเด้
คมนี่จีเลย
จะคมนะสุดจะเหม็นว่าโอ้ยเดี๋ยวที่มีคนโทษที่แต่หอย ทำมีหัวคม
กินตัวนี้กินตัวนี้คม
ประกาศกินลาย
ผ้า
ไปยังกระเพาะขึ้น
ผ้า
เอาโทรศัพท์เจ้ามาได้ตัว
จะหมายโป้
อ่านคอมเมนต์
อ่านฟังในโทรศัพท์มา
จังเกาะอื่นแล้วจ้าทั้งไทยทั้งไล่สดจ้า
สองกล้อง
ถ้าจูจะว่าสิไปเอามังปัวมาเฮ็ดหวานให้กินบ่เห็นเฮ็ดจักเทื่อ
โอ้ย เสียตายพอดี
ไปแล้วกินบะหมี่เผือกตอนมันหมดบทเห็นแห้วเว็บหนึ่ง
เยอะ
นั่นนำเลย
ปลาก่อยหอยเนี่ยมัก เอออ่านแล้ว
จุดอื่นเนี่ยไปที่บ้าน
FC จากฝรั่ง
เมื่อจะได้พวกรีสุดอยู่ดิ
เพื่ออาจวิ่งแล้วนะบายซอ
จับอยู่ มาเอา
คมอยู่กับกินคมอยู่
เพื่อพิษไพ่ให้ในเริ่มตาเด้
เยอะกินเยอะ
จากน้ำอัดที่สว่างจ้า พูดอารมณ์เสียงมาตอนเอ้ย
โอ้ย
เจ้าบอกคือบอกกิน อิ่มแล้วบ่
อิ่มปลาดุก
เอาโบกนี่ไม่ไง สดลาบนกใส่ปากได้หนิ
ยายเพ็ญนั่นมันอยู่เส้นยังมาไหวแล้ว
ตาวิเดเหอะมันว่า
เขาเจอเหยแล้ว
มันจะเป็นว่า คือปันนะบอก
ไม่ห่วงแล้ว
เขาบอกกล้ากินแล้วเขาจะกระเพาะ
คือมันก็สั่งฟองด้วย ให้ทางลงนะเส้นตลาดนะ
มาห้อยเดือดได้กินไล่ในกระเพาะเป็นนี่นะ
โอ้มาด้วยนู้นอะไรนะ
อืม
เฟ่
มันหลาบ่นะ
ไม่ต้องโบ
เพราะเขาเห็นอยู่เลยจ้า
ขอจากเราดอกเรากินเนี่ยพี่ตาเขาเราก็เยอะ ไม่ได้ตา
แซ่บพี่น้องกินเขา
มันมีประมาณสิบเอ็ดหลายๆอยู่อีกแล้วเด้
อันว่าอะไรมันมีเยอะบ่
ทักทายสบายดีกันเข้ามาได้พี่น้องเด้อคอมเมนต์กันเข้ามาอุ้ยพอเราทางสับก็ได้บอก
โอ้ยสับวันนั้นนะ ลายมือตรงกลาง
บ้านนะบ้านนี้ บ้านนะบ้านนี้
ใจได้อยู่
พี่น้องเขาไปเบิ่งบ่อน้ำเกี่ยวข่าวอัน
ไม่ทาง
ใส่เหือย่างน้ำจมๆเนี่ยเด้อ
จนได้ย่างอ่ะพ่อบอก
โอ้ยน้ำจะเพียงแอว เลือดแต่
มาอาดมา
เลือดประมาณซ้ำนี่เลย
เขาบอกลงมากินสนุกนะพี่น้อง
ก็พริกด้วยนกนะ
ฮะกับพี่คนหนึ่งก็ลืม
เอาลงมายังบนมันจิตกินลง
เอาไม่ไหม้นะ
เออไม่เลย
เอามาอาเจ้าจ้ะ
ครูข้างล่างมาสอน
นั่นโกนจะได้
ข้างล่างมาสอน มาเด้อทุกคนกินข้าวมาเด้อมาเด้อ
เบ้าน้ำบออยู่เอาเบ้าอาด ไป อยู่น้ำ
เชิงแทน
เด้อเบ้าเอื้อ
โอ้ แต่ว่าเป็นยัง
ไม่ได้
เพื่อนกันไหมกินกันนะจ๊ะทุกคน
เรากินกันไม่ลงเนาะ
มาเด้อกินข้าวมาเด้อพี่น้องก้อยหอยลาบนกจ้า
เป็นได้ตุยที่กินกันได้กับยายกำมาเห็นที่ส่วนยัง
เป็นยังสิบลูก เป็นยังสิบลูกกันอยาก
บอก
เจ๊กรรมแล้วก็ยังใหญ่กับเจ๊ตุ๋ยบอก แล้วก็ยังว่าห้องเรียนมันโซน เอิดมาแม่มาแม่กันไปละป่ะเราอะ
เจ๊ตุยคือเท่แท้มือนี่เพิ่นว่า
อ้าว
ป๋า
จ้าขอบคุณค่ะ
ใส่เสื้อคู่จ้าพี่น้องจ้าเสื้อสีเหลือง
ป๋าเพตาลูมัดเองว่าแม่นเจ้าเมือง
เจ็บเลยนะเฮ้ย
อันนั้นโก้ยมันหมดเลยด้วย
ใส่มัน ใครทำมันนะ
ฉันมาไข่มัน
แสบคอยนะเพื่อนมันคมเมื่อกี้กินกับตัวนี้คม
มันมีคมนะซอน
ปุ๊บมันสิโอ้ยจะมันว่าว่า
ค่อยๆเดินกับปูนั่นแต่ไอ เจ้าไปยังเอามือมาเลย
เธอจะกินเมื่อตอนในทางนะเก่ากว่าเนี่ยพอเว้ย
เออ บอกเอาไร
ประจันเมียหน่อยเพิ่นกินหมดมันนะบ่พอ
เมืองเอาแต่ยาแต่หมู
ของเจ้าก็เอาของแต่ไอ้ก็เอา
อืม
เคลียร์หายังบัดนี้นะ
เอ้ยไม่ได้จี้แล้วรสดีคืออะไรมาจ้ำข้าวเนาะ
ค่อยน้ำหมักเลย
กระดอง
จี้พี่เลอ
กระดองผู
หมักแบบปิ้งโอ้ยอย่ามาจี้เด้อ
ผูขาย
อย่าไปกิน
แต่ละจี้นะครับจี้ที่บอก
มาเอาน้ำอยู่บ้านใดนอคือสิอยู่ไกลบ้านใกล้บ้านข่อยเพิ่นว่า
บ้านกลางป่าจ้า
บ้านกลางป่ากลางป่ากลางดง
เมืองใดเฮ้ย
เมืองไซละบุรี
ไซบุรี
เมืองไซบุรี
แขวงคำโมน
แกงขโมน
ตะวัน
แขวงสะหวันนะเขต
แต่ว่าติดกับแกงขมวนนะเนี่ยอะไรกันเนาะ
คนละพังซี
อยู่ฝั่งนี้น้องอยู่ฝั่งนั้น มาแล้วไปพ่อกันกับเจ้าได้เนาะ
เออ จอกเจ้าใส่เออ
ปากกันใหม่กาปากกันใหม่บ่เลยปะจ๊ะ
ก็ตอนนั้นแหละบึงศอกบึงเซแถวเจมมี่ถ่ายคลิปดูๆกันแถวนั้นแล้ว
จอกเจ้าใส่เออ
จอกเขามีกิน
เอามาเย็นแล้วไหม
เขามีกิน
เป็นเพอ
เขามีกิน คนเยอะ
บอกเพิ่นนะแม่ FC เพิ่นถามนะบ่าวบ้านเน่านะ
บ้านกลางป่า
บ้านกลางป่าเมืองไซบุรี
เมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขต
ทางตาแขกหมดแล้ว
FC น่ะอยู่บ้านใดเนาะคือว่าอยู่กันใกล้กันกับบ้านเบาน้ำคอมเมนต์มาหน่อยเด้อ
FC ทั้งผู้กะลายจ้ะ มีใครมันนะตุ้ย
นั่นแล้วยังไงถามเพิ่นเพิ่นอยู่บ้านใดเนาะ โอ้ยจะเคหาเพิ่นกระดักกระดอก
นั่นใครมันน่ะตุ้ย
เลิกใครเขาอยู่
โอ้ยก็มาตายเรื่อยเลย
ชื่อเจ้าอย่าคิดใส่อันตาก่อนก็แล้วกัน
ที่เรียนบงตัวพวกเอามาขนนี่ได้ไปอมหลวดๆแล้วเอามาขนนั่น เป็นอย่างอิดเป็นตะกระสือ
กระสืบได้ไปได้แทนข้าหนกนี่กระสืบได้
เอาเรื่องขนมกรอบแกรบนะ
เด่น
กินนะ
จงก็มีปัญญาไทยกันนะพี่
ไม่เสียบคือข้างเหลาได้ป่ะเออ
ตัวนี้บ่แซ่บมันแข็งเนี่ย
แข็ง และอันนี้คนกินนกแล้ว
หายังหาโอ้ยมันบ่
เออมันกินแต่โคยมัน
หาหัวมัน
อ๋อ
กินโคยมัน อย่าหาโคยมันนะ
ให้ตัวของมันเล่แฮมเพิร์ด
นี่มันนะเลย กินในกัวอันนี้นะตับไก่ใส่ทุ่งมันนี่ สดกึบใส่ในละตุย ที่จะเคลียร์เล่นเล่นเล่นเป็นตะบยากหลาย โอ้ยซอน
เอาเจ้า
จะกระจะ
ก็กินนกเหรอ
จำนกกัน ใส่ปากนางหน่อยกว่า
อยู่เมืองน้องบกบอ
อยู่ใกล้ๆ
อยู่ อยู่เมืองน้องบกจ้าใกล้ๆ
อยู่ใกล้ๆกัน คามบักไป บ้านน้องบกนะ ไปตลาดนั้น
อืม
จักสิว่าซ้ำใด ฮอดบ่10 กิโล
แซ่บได้ดิปุ๋ย แซ่บได้
เคยไปตลาดบ้านนบกเธอหนึ่งจ้า
ขามมาจากบ้านน้ำอัน จักเพิ่นเอิ้นบ้านอิหยังดอกตกขาม มันมีบากขามมา และที่ตั้งเซบังไฟพุ่นล่ะพี่เอ้ย พอกระบอกบ่ถือ ทั้งบันเวิร์นขายเหล่าพี่แหละ
ข้อยเคยไปตลาดบ้านน้องบกตึงข้อยเคยเข้าตลาดแบบ
จะไปเปิด
ไปฮะ
ไปเล่น
ไปลงคลิปกันไหม
แม่เดี๋ยวมาลงแล้วนะ
โหลด
คุณเฮ้ยขึ้นไปลงท้องสมุนเฮ้ย
บอก
พี่คะแนน โอ
ข้าวคั่วอีกแล้วเหรอฉันน่ะ
้ จ้า
ไม่น่าดำลงไป อยู่แต่กับพานนี่
เปลี่ยนกันเขาครัวพี่น้องเอ้ยเจ้านั่นกับเจ๊ตุ้ยขึ้นต่อ
มันค่อยบ่รับ
มันใหม่ยังว่ากันรุ่นพี่
มันค่อยบ่รับก่อนได้ละ
ฉันว่ามันไม่น่ากินแล้วนี่นะ
เฮ้ยห้าว่าวเด้อ
ยังไหม
นกจะลั่น
นกกระทา
ไม่อยากหมายไว้เด้
ยังย่างปั่นเชียงนกแก้ววอกแวกวอกแวกอยู่
จ่าจิ๊กจ่อยก่อนให้พี่น้อง
เฮ้ยอย่าจูบดังไรขี้หมูกโอ้ย
อุ้ยสุภาพแผ่นมันลงห้องหูขอนี่แล้วอื่นลงอีก
แซ่บอยู่ เอา บัตตี้ผัดขมนะเจ๊ตุ้ยขนาด
บ่เบอบ่ได้เคยโกมอยเบอ
อ้อนคม คมขนาดนี้
แล้วเขาเนี่ยคือว่ามันกัดกับบังนาว
โอ้สำเนียงมันสิคม
บัตตี้นะโอ้ยขมแล้ว
มันสิคมต่อยังห้อยจำนี้คมคมกว่านี้
กินแล้วบ่
ปานเพิ่งเคยกิน
มีหอมยำน้องมันคมกว่านี้ มันกล้าม มันนาวน่ะมันคม
ใต้ตาไปแล้ว
จะไปกินยังยามหนาว
ฮะ มันจะตีย่ามบ่มันจากกิน
นี่มาเฮ้ย
จักหน้าที่เลยบางคนไล่ช่วยนะพี่น้อง
ตีมันขึ้นไม่ได้หอดชั่วโมง
ให้ได้หอยบ่
เกี่ยวกับเจ็บกับเจ็บนาที เจ้าไล่แต่นี่ฮะ6
ชั่วโมงเช้านาที
โมงแรงบุญซอน
ฮะ
ชั่วโมงเช้า
ชั่วโมงเช้า
แม่ดูแต่นี่ฮะ6 โมงแรงบุญซอน ไปที่ให้เจ้า
มันกระโดดพูดแล้วเห็นเนาะ
โดนเลยไปที่ให้เจ้าซอน
ไหนรู้แล้วแหละ
แม่จะจะใกล้กว่า
ยังเออเฮ้ออยู่ในประจำพี่กับพี่น้องเอ้ย
คือเฮ็ดละโงกเลยวะ
เอาแม่จะมันนิดหน่อยแล้ว
ตักหาอย่างอื่นเนี่ยบอ
ตั้งอาศัยนะ
โอ้ แซ่บได้กินมึงเด้อ
บ่เบอ บ้าบ่จะไปกินนกท่าเด้อ
มาใกล้ไปกิน
มาใครลูกกับบริยังบ่
มาใกล้ลุงนกท่าไปกิน
กินมัดอะไร
คอมเมนต์กันเข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวอาเจ๊ตุ๋ยปานนัดกันเนาะ น้องเรื่อง
น้องเหลือง
เพิ่นนัดกัน
ใส่เสื้อคู่จ้ามานี่
เพิ่นเห็น เพิ่นมาซื้อตายบอก เพิ่นว่ามาซื้อนอจกมา
น้องจกพูดที่กระโดดบ่
แล้ววงการอันนั้นนะ ตาย วงการเพื่อเจ้านะ วงการจักรนะ
เดี๋ยวนะ
พอแล้ว
จักร้อยจักพัน
หมื่นไปแล้วบอก
28,000
ฮะ
28,000
2,800
28,000
ให้เจ้าอะเพิ่นเลยผู้จักใส่เลยคืออันนี้เนาะ
เก้าก็หยอ
จำผมยังเขา เออ
เก่งสองพ่อเมียเนาะ กิน
บริเนาะ
กินเป็นตาแซ่บเนาะแม่นางหงหง
ไกด์บอก
น่าทุกคนนะ โอ้ยตกที่หากระสอบกับเบิร์ด
4-5 พันทุ อ่อนบอ
กว้าย เปิงปะนะไม่ได้เอ็นน้ำ
เอ้ยไม่ได้เห็นมัดใหญ่เฮ้ย
แต่ไอ้เนี่ยต้องตัดเอาเข้าด้วยนะว่าเกล
ครับเกี่ยว
ตกแต่ละปีตกแต่ละกระสอบกับมัดเบิร์ด
ห้องว่ามันนะโหจะต้องเหอะผมบอก ผมที่เขาจนจะตายปันเข้าไปแล้ว
ไม่ได้ผลนะเอ็นมันน้อยๆนึงนะ เนี่ยมันมีแห้งเนี่ยพ้นหับเลยเฮ้ยมันน้อยการอยู่หก
เอ็นอย่างเอ็ดสาด้วยไอ้หนาแบบเจ้าเนี่ยเอ็ดโบราณ
ตัดโลตัดได้มือเดียวก็ได้หาผู้ให้เลย
กาย
ตัดจะมีตัดยัดเข้ามันที่
ตัดแต่สบายเลยเนาะ
ทำบายเจ้า
ตัดเดียว
ตัดผู้เดียวก็ได้มันเท่าได้ให้เลย
ยันเข่าล้น ยันเข่าล้น
โอ้ยมันชิโร่จำได้วะ กันว่าเฮียน่ะก็ต้องเออแม่นอยู่เฮียอยู่แต่ว่าก็เก็บเอา แบบมาก
ยันมันไปสะเทือนใจ ยันมันไปสะเทือนใจก่อมันแล้วยันมันล้น กินข้าวโง่กันแม่ข้าวมากับ32ตือหมา
ปัตตะเฮง
กินก้อยห้อยหมา
เอาละพี่น้องบอกว่าอะไรอย่าห้างกินข้าวบรรยากาศกินข้าวว่าพื้นเจ็ดจำนี่แหละพี่น้องเออฝากติดตามคลิปหน้าทุกจ้า